สวัสดีเด้อพี่น้องป้องไป สุขูสุคนลุงป้าอาอานาบ้าวนาสาว ผู้ติดตามลาวพัฒนามือนี่ เป็นมือลาวพัฒนาเราได้พี่น้องลาวพัฒนาออกมือนี่ปล่อยมือนี่พี่น้อง ว่าได้ปล่อยก่อนหลายมือมือนี่ เอามือนี้เลย ปล่อยเสานี่ออกแรงนี่พี่น้อง เอามือเดียวออกมือเดียวเลยเนาะพี่น้องเนาะลาวพัฒนารอบที่ผ่านมาก็ได้แต่วิ่งพี่น้องเอ้ยกับกับวิน วินเขาสามตัวพวกนี้พี่น้อง วิ่งกับเขา ตัวล่อง เขาวิ่งเยอะพี่น้องเขาวิ่งกับเขาวินเยอะ วินกับเขาสามตัวก็ถือว่าเก่งอยู่พี่น้องที่จับคู่ว่าถือพี่น้อง จับคู่ว่าถือนะมาเป็นยังเอาไม้เอาไม้พี่น้องเอาไม้เอาไม้มา เอาไม้เอา เอาเขามาไม้เนาะพี่น้องเนาะ จับไม้มือนี้ เอาตรงๆเต็มๆละมือนี้เนาะ รอบที่ผ่านมาได้ถึงแค่วิ่งกับ วิน วินได้สามตัวพุ่นเด้อพี่น้องเด้อวินเขาสามตัวพุ่นเลยเขา เซียนวินทั้งหลายเซียนวิ่งทั้งหลาย ใครจะดอกพี่น้องเซียนวิ่งเซียนวินทั้งหลายผู้ใด เห็นแล้วปล่อยออกไปแล้วก็คอมเมนต์ให้เด้อพี่น้องเด้อเขามาคอมเมนต์ให้แน่เขามา มาไลค์มาแชร์ให้แน่ มากดไลค์กดแชร์ให้นำเนี่ย ส่วนกันมาเบิ่งหลายๆเลขลาวบ่ค่อยผิดพลาดที่พี่น้องเอ้ยได้วินได้วิ่งอยู่ ได้วินวินเอา วิ่งเอา เพราะว่าปูจับบ่ถือเด้เอาวินเข้าไปให้แล้วก็จับเอาวินเอาเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อความ ว่า อาเทียปูก็จับบ่แม่น จับคู่บ่แม่นพี่น้อง เลขหกหลักแม่นอยู่ ได้วินได้หยังไป ถือทั้งสามตัวอยู่พี่น้อง เขาวินสามตัวได้สำบายมากเลยพี่น้องเนาะ ผู้ใดวินผู้ใดแล่นกัน ใครกันสุขคนอยู่ดอกพี่น้อง ใครกันใดกันสุขผู้สุขคนอยู่ เอาบานนี้ไปเบิ้ง ลาวพัฒนาเลยเนาะพี่น้องเนาะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลา มาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี สุขูสุขคนบานนี้ลาวพัฒนาออกอากาศแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ยินดีต้อนรับสู่ ช่องตาขุนพารวยพี่น้อง ลาวพัฒนาวันที่ สามสิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดที่ผ่านมาพี่น้อง ลาวพัฒนาก็ออกมาห้าห้า หกหกสี่เจ็ดพี่น้อง ของปูกะ เขาวินเด้อพี่น้องเด้อวิน วินสามตัวตรงคนนี้พี่น้องสามตัวแต่คันผู้ใดวิน สี่หก หกสี่เจ็ดอ่ะ จับวิ่งกะ ลูดสอง ลูดสองลูดเจ็ดเด่นสองล่องเจ็ดเข่าเจ็ดพี่น้องเข่าตัวล่องเนาะ เข่าเจ็ดเข่าวิ่งเจ็ด จับคู่พิษเชื่อพี่น้อง วิ่งมาได้ก็ได้วันนั้นอยู่พี่น้อง วิ่งก็ได้อยู่ แต่จับคู่บ่ถือพี่น้องขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ให้พี่น้องจับออกกันนำแน่ ของปูกะ จับคู่บ่ถือ รอบที่ผ่านมาวันที่สามสิบเอ็ดกะ เลขวิ่งเลขเคียงเลขตั้งหลักของปูก็มี สองสี่ห้า หกเจ็ดเก้า วิ่งสองวิ่งเจ็ดลูด เด่นสองล่องเจ็ดเขา เจ็ดตัวล่องพี่น้องเขาวิ่งเจ็ดตัวล่องเขาตัวล่อง จับคู่กับสองเจ็ด สี่สองสี่เก้า หกเก้า เจ็ดห้า เก้าเจ็ด สามตัวกะ เก้าสองเจ็ด ห้าสองเจ็ดสี่สองเจ็ด สี่ตัวกะสี่เก้าสองเจ็ด สองเจ็ดสี่เก้าพี่น้อง ได้แต่วิน กับวิ่งนะพี่น้องเนาะ วิ่งได้สามตัวเขาวิ่งสามตัว วิ่ง อาบานี้มาเบิ่งของวันที่ สอง เมษาละพี่น้องเดือนใหม่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ บาดมือนี่แตกคักๆแล้วมือนี่เขาเดือนใหม่ล่ะ สุ รอบที่ผ่านมาก็มีแต่วินเขาแต่วินกับวิ่งพี่น้อง มือนี่เอาแตกเนาะพี่น้องเนาะแตกคักๆเลยมือนี้ ลาวพัฒนา ต่องวดวันที่ สองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลขวินเลขเคียงเลขตั้งหลักพี่น้องเอ้ย เลขวินเลขเคียงเลขตั้งหลักกะ บนลาง ต้องจับให้เนาะพี่น้องเนาะให้พี่น้องไปจับเอากันเองนำ จับ เอา เอาเองนำเด้อพี่น้องเด้อเอาไปวิ่นเอานำ เลขวินเลขเคียงเลขตั้งหลักกะมี ใส่ละอยู่ใส่ละเขียนไว้อยู่ตัว ศูนย์ หนึ่ง ห้า ศูนย์หนึ่งห้าศูนย์หนึ่ง สี่ ห้า ศูนย์หนึ่งสี่ห้าหก หกเจ็ด เจ็ด ตัดเขาเลี้ยหน่อยซื้อที่พี่น้องธรรมดามีแปดตัวคนนี้แต่เที่ยวนี่เขาไล่คือยังในเลขวิ่นไหม เอาซ้ำนี่ละ ก็จับคู่ไว้นี่พี่น้อง วิ่งก่อน วิ่ง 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 ศูนย์ เจ็ด ลูด ศูนย์กับเจ็ดลูด ศูนย์กับเจ็ดลูด เด่นศูนย์นี่แหละพี่น้องล่องเจ็ด จับคู่เลยพี่น้อง เอา เอาตัวแดงเขียนว่าจังไดเว้ยเนาะสิจับคู่นี่สิไปใจห่อนเนาะปูนี่ก็ได้ จับคู่ จับคู่ ศูนย์ ศูนย์เจ็ด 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 หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ด แล้วก็ ห้าศูนย์ ห้าศูนย์ ห้าสี่ ห้าสี่ ห้าหก ห้าหก กัน กันตกกันได้พี่น้องนี่กัน กัน แปดสาม กันแปดสาม เลขสามตัว เจ็ด ห้าศูนย์ เจ็ดห้าศูนย์ สามห้าศูนย์ สามห้าศูนย์ สี่ตัว หนึ่งเจ็ด ห้าศูนย์ ศูนย์เจ็ด ห้าศูนย์ กลุ่ม กลุ่ม หกหก ศูนย์ เก้าสาม สี่เก้าแปด สอง สอง สามแปด ไล่พี่น้อง อร่อย แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเข้ามาแล้ว ครับวันนี้สิได้กลมได้เด่นกันแล้วที่พี่น้องวันนี้ ลาวพัฒนาต่องวด วันที่สองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้ใดเข้าเบิ่งกะ ติดตามช่องตาขุนพารวยไว้เด้อพี่น้องเด้อ ของปู่ขุนนั่นละของปู่ขุนปู่เดชผู้เดียวกันนั่นละพี่น้อง เลขเคียงเลขวินเลขตั้งรับวันที่สองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดก็มี ศูนย์หนึ่งสี่ห้าหกเจ็ด มาจับวิ่งศูนย์เจ็ดพี่น้อง เด่นศูนย์ล่องเจ็ด จับคู่ หนึ่งเจ็ดไอ้ศูนย์เจ็ด ล่อง หนึ่งเจ็ดก็มาล่อง ห้าศูนย์เด่นพี่น้องกลมเด่นฟันห้าศูนย์ ห้าสี่ก็มาล่อง หกห้าก็มาล่อง ห้าหกก็มาล่อง แปดสามตกกันพี่น้องนี่แปดสามตกกัน สามตัวก็มี เจ็ดห้าศูนย์ สามห้าศูนย์ เลข สี่ตัวก็มีหนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ ศูนย์เจ็ดห้าศูนย์พี่น้อง สี่ตัว มักกะจัดกัดขพันนะพี่น้องเด้อสี่ตัวสามตัวให้เป็นแนวทางไป ถ้าแตกมากก็รวยพี่น้องสามตัวสี่ตัวเนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้เข้ามาแล้วก็ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดให้กำลังใจปูแน่คอมเมนต์ให้ปูแน่เด้อปู ปูออกอากาศไปแล้วผู้ได้เห็นกะคอมเมนต์เข้ามาเบิ่งในเด้อพี่น้องเด้อ เอาพี่น้องกะทบทวนให้ฟังอีกเทีนึง ลาวพัฒนาต่องวดวันที่สองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลขเคียงเลขวิ่งเลขตั้งหลักก็มี ศูนย์หนึ่งสี่ห้าหกเจ็ด เลขวิ่งศูนย์เจ็ด เด่นศูนย์ล่องเจ็ดหลุดพี่น้อง จับคู่ศูนย์เจ็ดล่องหนึ่งเจ็ดล่องห้าศูนย์เด่นฟัน ห้าสี่ล่องห้าหกล่อง กันแปดสามพี่น้อง หากผู้ใดเข้ามาแล้วก็ให้ สุกๆมันมันเด้อสามตัวกะเจ็ด ห้าศูนย์สามห้าศูนย์สี่ตัวก็หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ศูนย์เจ็ดห้าศูนย์ไปเข้ามาแล้วก็ให้สุกๆมันมันกันทุกคู่ทุกคนเด้อพี่น้องเอ้ยเมื่อแรงสองทุ่มครึ่งรวยกันรวยกัน เฮงๆปังๆกันนะพี่น้องน้องเงินไหนน้องท่องไหนไหลอย่าเจ็บอย่าจนกันพี่น้อง ให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง พอกันอีกเทียหนึ่งกับพุลพี่น้องบานของวัน วันศุกร์ที่สี่พุ่นล่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดี